สวัสดีค่ะ พบกับคุณป้านักลงทุนอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก่อนที่จะเริ่มกันก็ รบกวนนะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตาม ทั้งช่องทางเพจ Facebook คุณป้านักลงทุน ช่อง YouTube คุณป้านักลงทุน และ BLOGGER คุณป้านักลงทุน คุณป้า Forex นะคะ เอาละค่ะ เราไปเริ่มการซื้อขายเหรียญนะคะ บนโบรก ZipMex นะคะ โดยใช้ แอปพลิเคชันผ่านมือถือนะคะ หลังจากที่เราโหลดแอปมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เริ่มต้นเราก็มาสำรวจดูราคาเหรียญก่อนนะคะ สำหรับครั้งนี้คุณป้านักลงทุนมี เอ่อเงินที่จะซื้อเหรียญทั้งหมดอยู่ที่ประมาณ ห้าร้อย บาทนะคะ ก็พิจารณาดูแล้วคิดว่าจะซื้อเหรียญที่ราคาไม่แพงนะคะ ราคาถูกๆ เก็บไว้อย่างละนิดอย่างละหน่อยนะคะ ให้มีเกือบจะครบทุกเหรียญที่มีใน ZipMex นะคะ ยกเว้นเหรียญที่มีราคาแพงมากๆก็ อาจจะไม่ได้ซื้อนะคะ เราไปเริ่มกันเลยนะคะ เริ่มต้นก็ให้กดตรงคำว่าแลกเปลี่ยนค่ะ กดแลกเปลี่ยนแล้วก็ กดซื้อ ค่ะ เมื่อกดซื้อแล้วเราก็มาเลือกเหรียญที่เราอยากจะซื้อนะคะ แล้วก็กดเข้าไป ก็จะออกมาเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ เราก็ใส่เงินทุนที่เราต้องการจะลงกับเหรียญนี้นะคะ ว่า เราอยากจะลงเท่าไหร่นะคะ สามสิบบาท ยี่สิบบาท ห้าสิบบาท ร้อยหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วแต่ที่เราอยากจะ ลงทุนนะคะ พอใส่จำนวนเงินได้เรียบร้อยแล้ว เราก็กดแถบสีเขียว ค่ะ เขาก็จะคำนวณว่าเราจะได้รับเหรียญกี่เหรียญนะคะ เราก็กดแถบสีเขียวอีก นะคะ แล้วคำสั่งซื้อก็เป็นอันเรียบร้อยนะคะ มันก็จะมาโชว์อยู่ตรง หน้านี้ นะคะ อันนี้ถือว่าเสร็จสิ้นแล้ว พอราคามันวิ่งชนนะคะ เราก็จะได้ จำนวนเหรียญ ตามที่ต้องการ นี้เราก็ไปซื้อเหรียญอื่นๆอีกนะคะ เหมือนเดิมค่ะ ก็ทำวนไป กดแลกเปลี่ยน กดซื้อ กดเลือกเหรียญนะคะ แล้วก็ ใส่จำนวนเงิน เงินทุนที่จะลงนะคะ ในเหรียญชนิดนี้ แล้วก็กดแถบสีเขียวไปนะคะ มันก็จะไปโชว์ เหมือนเดิมอะค่ะ โชว์อยู่ที่หน้าออเดอร์นะคะ อันนี้คุณป้าก็วางแผนว่าจะซื้อให้ ให้เกือบครบทุกเหรียญใน ZipMex เลยนะคะ อย่างละนิดอย่างละหน่อย ยกเว้นว่าเหรียญที่มีอยู่ใน Bitkub อยู่แล้วก็จะจะไม่ได้ซื้อนะคะ เนี่ยค่ะ ทำวนไปค่ะ จนครบตามแผนที่เราวางไว้ ว่าเราจะซื้อเหรียญอะไรบ้างนะคะ ทำไปเรื่อยๆ ซื้อไว้พอได้ลุ้นเนาะ อย่างละสองเหรียญ สามเหรียญ สี่เหรียญ เพราะว่าเรามีเงินลงทุนแค่ห้าร้อยนะคะ สำหรับแอป ZipMex นี้ เงิน เงินลงทุนเบื้องต้นนะคะ ตั้งแต่สมัคร ของคุณป้านักลงทุนก็คือ สองพัน บาทนะคะ แต่ว่าตอนนี้เงินมันก็งอกเงยขึ้นมาเป็น เอ่อ สองพันห้าร้อย กว่าบาท เกือบเกือบ สองพันหกร้อย นะคะ ก็เพิ่งสมัครได้ไม่ ไม่นานนะคะ แล้วเหรียญแรกที่เริ่มซื้อนะคะ ก็คือ แซด เอ็ม ที ค่ะ ซื้อ แซด เอ็ม ที ไป เอ่อ ร้อย ร้อย ร้อยกว่าเหรียญนะคะ ร้อยกว่าเหรียญแล้วก็โอนเข้า Ziploc เพื่อที่จะรับโบนัสนะคะ ก็ พอโบนัสสะสม ครบหนึ่งเหรียญอย่างเงี้ย หนึ่งเหรียญ แซด เอ็ม ที อะนะคะ ก็จะโอนเข้าไปล็อกอีกอย่างเงี้ยนะคะ วนไปเรื่อยๆนะคะ เอาค่ะ อันนี้อยากซื้อเหรียญอะไรก็กดซื้อเลยนะคะ กดแลกเปลี่ยนกดซื้อนะคะ แล้วก็เลือกเหรียญที่จะซื้อ แล้วก็ใส่จำนวนเงินค่ะ จำนวนเงินทุนที่จะลงกับเหรียญตัวนี้นะคะ กี่บาทก็ใส่ไปนะคะ แล้วก็กดแถบสีเขียวตกลงไป นะคะ กดอีกครั้งหนึ่ง ค่ะ แล้วก็กดอีก มันก็จะเป็นการ โอเคไปนะคะ เมื่อกี้เราสามารถกดแบ็กไปแก้ไขได้นะคะ ถ้าสมมุติว่าตรงหน้าที่เขาสรุปว่าคุณจะได้กี่เหรียญเนี่ย แล้วเราไม่พอใจเราอยากจะเพิ่มเงินอีกหน่อยหรือลดลงอะไรเงี้ยนะคะ เราก็สามารถกดลูกศรแบ็กกลับไป แล้วก็ แก้ไขจนพอใจแล้วก็กดแถบสีเขียวเป็นการตกลงไปนะคะ ก็ซื้อวนไปนะคะ อันนี้ คุณป้าก็ทำตามแผนทุกอย่างนะคะ <laughs> ลงทุนแบบเล็กๆน้อยๆนะคะ ทำไปค่ะ เรา เราไม่ต้องคิดว่าการที่เราจะเป็นนักลงทุนได้ เราต้อง มีเงินเป็นแสนเป็นล้านไม่ใช่นะคะ อันนี้ คุณป้านักลงทุนก็พาทำให้ดูแล้วเนาะ อย่าง อย่างวันก่อนก็พาลงทุน เอ่อ ร้อยกว่าบาทเนาะ อืม วันนี้พาลงทุนห้าร้อย สี่สิบบาท ห้าสิบบาท เราก็ลงทุนได้นะคะ ไม่ต้องรอรวยแล้วค่อยลงทุนค่ะ ตอนไม่ค่อยมีตังค์นี่แหละ เราให้เราเริ่มลงทุนไว้ เพราะว่า เรื่องพวกนี้เรามันต้องศึกษาหาความรู้นะคะ แล้วก็ค่อยๆทำไป ไม่ต้องไปลงเงินเยอะแยะอะไรนะคะ เราค่อยๆทำ ค่อยๆเรียนรู้ไปทีละนิดสะสมไปนะคะ เนี่ยค่ะ ก็คือ wallet ของคุณป้านักลงทุนนะคะ เริ่มต้นที่ สองพัน บาทนะคะ ตอนนี้ก็ เอ่อ เป็น สองพันเจ็ดสิบห้าจุดสองหก บวกกับ ห้าร้อยหกสิบเก้าจุดแปดหนึ่ง นะคะ ตัว สองพันเจ็ดสิบห้าจุดสองหก นี้คือโดน เอ่อ โอนเข้าโปรแกรม Ziploc นะคะ เพื่อที่จะแบบรับโบนัส ก็ ก็เลยเอา แซด เอ็ม ที โอนเข้าไปล็อกไว้ เก้าสิบ วันนะคะ คือจะไม่มีการขายออกนะคะ จะมีแต่ซื้อเพิ่มหรือไม่ก็พอได้โบนัสมาก็เราก็หมุนเข้าไป Ziploc เหมือนเดิมนะคะ อันนี้เดี๋ยววันหลังจะมาเล่าให้ฟังโดยละเอียดเกี่ยวกับ เอ่อ Ziploc ZipCrew นะคะ หรือว่าการรับโบนัส อะไรต่างๆนะคะ ของแอป ZipMEX นะคะ เนี่ยค่ะ พอเราซื้อเสร็จแล้วเราก็มาเช็คใน wallet ของเรานะคะ ใน wallet ว่าเราได้เหรียญ เอ่อ เป็นยังไงบ้าง ครบหรือยัง เอ๊ะ หรือ หรือว่าเราจะ ซื้อเพิ่มตัวไหนอีก อะไรอย่างนี้นะคะ พอเช็ค wallet เสร็จ ถ้าอยากจะซื้อเพิ่มเราก็ไปกดซื้ออีก สมมุติว่าเรากะว่าจะลงทุน ห้าร้อย แต่ว่าตอนนี้มันเงินเรายังเหลือ เหลืออยู่นะคะ เราก็อาจจะ เออ ไหนดูซิ ซื้อเหรียญที่แพงดูก็ได้ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ การซื้อเหรียญที่แพงเนี่ย อย่างสมมุติว่า เอ่อ หยวนไฟแนนซ์อย่างเงี้ยนะคะ มันแพงเนาะ หนึ่งเหรียญเนี่ย ราคาเป็นเงินบาทเนี่ย ประมาณเก้า เก้าแสนกว่า ใช่ไหมคะ เราก็ไม่เป็นไร เรา เราอยากจะซื้อ เอ่อ เหรียญนี้ด้วยเงินทุนร้อยกว่าบาทก็ซื้อได้นะคะ คือเราไม่จำเป็นต้อง ลงไปเป็นแสนเป็นล้านนะคะ หรือซื้อครบหนึ่งเหรียญเนาะ คือเนี่ยแหละมันจะดีกับว่า ดีกับว่านักลงทุนรายย่อย ย่อยจริงๆอ่ะ ย่อยแบบเป็นร้อยบาทอะไรเงี้ยนะคะ เป็นหลักสิบบาท เป็นหลักร้อยบาท ซื้อได้นะคะ ก็ซื้อเก็บไปเรื่อยๆนะคะ เนี่ยเห็นไหมเราก็จะได้แค่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ อะไรก็ไม่รู้ล่ะ แต่ว่าก็ซื้อได้นะคะ ก็ซื้อได้ ก็ซื้อไปเลยเนาะ อืม ถ้าเราอยากซื้อเราก็ซื้อนะคะ หยวนไฟแนนซ์นะคะ พอใจหรือยัง ถ้ายังไม่พอใจก็มีเงินเหลืออีกนิดหน่อย เราก็ไปดูซิว่า มีเหรียญตัวไหนที่น่าสนใจบ้างนะคะ เอ่อ ไม่จำเป็นว่าต้องซื้อแต่เหรียญถูกเสมอไปนะคะ ก็ซื้อเหรียญแพงด้วยก็ได้นะคะ ถ้าสมมุติเรามองแนวโน้มว่า เอ๊ะ รู้สึกเหรียญตัวที่แพงนี่มันกำลังปรับตัวลงนะคะ แล้วเราอยากจะซื้อสักนิดหน่อยนะคะ เผื่อว่ามันขึ้นแล้วเราก็จะได้ มีเก็บไว้ลุ้นกับเขานะคะ เก็บไว้ขายได้นะคะ อ่า ก็ซื้อไปนะคะ เมื่อซื้อเสร็จแล้วเราก็มาเช็ค wallet อีกทีหนึ่งนะคะ ถ้าเงินยังไม่มาใน wallet นี้แสดงว่าราคาที่เราซื้อเนี่ย อาจจะ ยังไม่ match กันนะคะ ยังไม่ match กัน ราคาอาจจะต่ำไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ต้องรอกราฟมันปรับตัวลงมาก่อนนะคะ รอราคาปรับตัวลงมาชนกับออเดอร์เรานะคะ แต่ถ้าสมมุติว่าในใน wallet มันโชว์เลยเนี่ย ก็แสดงว่า ราคาที่เรากดซื้อเป็นราคาที่ match กันพอดี เราก็จะได้เหรียญเข้า wallet เลยนะคะ อืม เอาละค่ะ ก็อย่าลืม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ทั้งเพจ Facebook ทั้ง YouTube แล้วก็ Blogger นะคะ คุณป้านักลงทุนด้วย แล้วพบกันใหม่นะคะ ขอให้โชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ